หลังจากที่เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วนะครับก็เหมือนเดิมกับเวลาพักจะได้ต้องสดน้ำแต่บ่อยทุกที
สอบไปได้ทำทำเสียงให้ดูดิ ดังมาก
บางที่ก็ยังบอกเราว่าเวลากลืนน้ำกลืนเบาๆนะครับผมคนเปิดเผยน้องนะ
เออกูดัง อ๋อเปิดเผยทุกเรื่อง
ปีคนเปิดเผยทุกเรื่องนะครับถ้าปีมีเมียปีก็บอกว่ามีเมียปีมีแฟนปีก็บอกว่ามีแฟน
<laughs> ค่ะ อืม ซึ่งตอนนี้มีแฟนหรือมีเมีย
มีแล้วมีแฟน
มีแฟนเออมีแฟนนะไม่ใช่เมียนะค่ะ
อืม ฉันมีคนรัก มีแล้ว
มีความสุขหน้าตาสดใสแก้มแดงทุกวันช่วงนี้ค่ะ
นะครับหน้าสดใส ประจำพนันและคนมีความรักเรา
นะไอจ้า
มาถึงเรื่องคร่าวๆต่อไปมาถึงเรื่องลึกเรื่องเราทันที
<laughs> ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนระนองนะครับก็ได้ลงพื้นที่บ้านนาถงล่างอำเภอกะเปอเพื่อสำรวจพื้นที่ในการทำกิจกรรมฝ้ายชะลอน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับชาวบ้าน
ค่ะ อืมเป็นโครงการที่ดีนะคะเนี่ย
นะครับ เป็นโครงการที่ดีในเรื่องของการสร้างจิตอาสาเกิดขึ้นกับน้องๆวิทยาลัยชุมชนระนองซึ่งนำโดยนายก
ค่ะ
นายกองค์การนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนระนองคุณอัครชัยเอกพันธ์พงศ์
ค่ะ
นะครับคนนี้เป็นคนดังครับถ้าใครไม่รู้จักมั่งน้องๆนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนใครไม่รู้จักอัครชัยเอกพันธ์พงศ์ปีนี้ติดโรครับ
จะต้องทางดังทางดำ
ครับฮะ ทางดังทางดำกับเมื่อที่คุณน้องวันหน้าวา
อืม
องค์การนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนระนองกับคนลงสำรวจพื้นที่ตำบลบ้านนาและก็บ้านทองล่างอำเภอกะเปอเพื่อดำเนินกิจกรรมจิตอาสาสร้างไฟชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งนี้ทันแล้วป่านี้
อย่างทัน
นะครับพอนี้แรงนี้แรงจัดแล้วนี่เมจะเมซ่าแล้ว
โอ้เมษาพฤษภาอย่างเลย
พ้นเขมาแล้วน้องช่อเออน้องช่อต้องคิดให้เร็วว่านี้ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมากับที่ตำบลบ้านนาและก็บ้านตองล่างอำเภอกะเปอนายอัครชัยเอกพันธ์พงศ์กับนายกองค์การนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนระนองหรือว่าช่อชิงชัยตัวแทนนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนระนองครับและก็คณะเพื่อนๆนักศึกษาซึ่งได้รับมอบหมายจากวิทยาลัยชุมชนระนองให้รับผิดชอบจัดทำโครงการพัฒนาการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญกับกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาสถานที่สำคัญแหล่งเรียนรู้ในชุมชนจังหวัดระนองโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดอย่างต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วหลังจากที่ไปปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ของหมู่ที่แปดบ้านช่องแพรกตำบลลำเลียงเมื่อยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนี้เขาก็มีกิจกรรมไม่กันแล้ว ซึ่งในวันนี้ครับก็ได้เดินทางมาที่ตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอเพื่อสำรวจจุดสร้างฝ้ายชะลอน้ำตามแบบท้องถิ่นเบื้องต้น ก็เป็นการก่อสร้างด้วยวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่เช่นกิ่งไม้ถอนไม้ลมค้อนนอนไพรขนาบโดยก้อนหินขนาดต่างๆในลำห้วยซึ่งก็เป็นการก่อสร้างแบบง่ายๆก่อสร้างในบริเวณตอนบนของลำห้วยหรือว่าร่องน้ำซึ่งสามารถดักตะกอนชะลอการไหลของน้ำและก็เพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณรอบฝ้ายได้เป็นอย่างดีไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายหรือว่าอาจไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนอกจากใช้แรงงานเท่านั้น
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ก็เราอยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้อยู่กับพี่เล็กครับผมพี่เล็กสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
นะพี่เล็กนี่เป็นเพื่อนครับที่ไม่ค่อยเห็นหน้ากัน เป็นเพื่อนใน Facebook ครับเราใช้มันมีประโยชน์นะพี่นะพี่นี่ตั้งกลุ่มอะไรนะฮะกลุ่ม
ครับผมครับ เอ่อกลุ่มท่องเที่ยวเชิงรักภูสุเลครับ
ครับภูสู่เลนะครับใครดูใครเล่น Facebook ก็จะได้เจอเจอกับพี่วันนี้พี่เป็นเจ้าของพื้นที่นะฮะก็พาพวกเราเข้ามาดูนะครับว่าเราจะทำฝายแมวกันได้หรือไม่
ครับ
นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องยังไงนะพี่ต้องคุยกับเจ้าของที่ด้วยเนาะ
ครับผมต้องคือฝั่งนี้เราเราเป็นของเขตป่าอยู่แล้วฝั่งนี้จะมีเอ่อชาวบ้านที่เขามาทำเกษตรอยู่แล้วอย่างน้อยเราต้องไปติดต่อทั้งสองฝั่งว่าเอ้ย
ครับ ครับ
เอ่อเราจะทำฝายแม้วกันเนี่ยมีโดยที่ทีมงานมาใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของที่เขาพร้อมที่จะร่วมกับเราหรือไม่
ครับ ครับ
สองก็คือป่าไม้ มันติดเขตอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมก็แจ้งเขานิดนึงว่าเอ้ยเราจะทำฝายแมวอาจจะมีการออกแบบว่าเป็นฝายแมวแบบธรรมชาติไม่ได้ใช้เอ่อวัสดุที่มันมันเอ่อกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอะไร
ครับนะผลที่คาดว่าจะได้รับพี่ถ้าเราทำฝายตัวนี้ขึ้นมาจะ กักเก็บน้ำเอาไว้เพื่อยังไงฮะชะลอน้ำไม่ให้หมด
เอ่อชะลอน้ำครับคือผมไม่แน่ใจว่ามันจะกัก เก็บน้ำเพื่อที่จะใช้การเกษตรได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่ลาดชันและ การซึมของน้ำมัน ถ้าดูโดยรอบเนี้ยเนี่ย หินมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่มันจะมีการน้ำเขาเรียกน้ำลอดใต้
ครับ ครับ
ใช่ไหมเป็นเอ่อน้ำลอดใต้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำฝายมากั้นไว้เนี่ยเพื่อที่ชะลอน้ำและให้น้ำมันอิ่มตัว ซึมลงไปให้มันอิ่มแล้วก็ล้นออกมาอิ่มแล้วก็ล้นมาเป็นช่วงเป็นช่วงเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการชะลอน้ำที่ ที่ให้ความชุ่มชื้นบริเวณรอบข้าง
อืม
มากกว่า
นะครับก็น้ำก็จะได้ไม่ไหลทีเดียวหมดไป
ใช่ครับ
นะครับนะฮะ
ก็คือให้มันมีความชุ่มชื้น
ตรงนี้
เลี้ยงธรรมชาติที่ว่าช่วงหน้าแล้งของเรา
ครับนะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่เราจะผมดูแล้วดูทำเลแล้วทำได้
ครับ
แต่เจ้าของที่ให้ทำหรือเปล่ายังไม่รู้
อ่าน่าน่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อไปติดต่อเจ้าของที่เขาแล้วก็พูดคุย
<laughs> อ่ะ นะ นะครับนะเพราะว่าเราไม่ได้มาทำอะไรที่มันเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็เราก็เก็บหินพวกนี้แหละขึ้นมากั้น
ใช่ อ่า ครับคือมากั้นมาแต่งให้มันเอ่อชะลอไว้สักหน่อย
นะครับ ครับ ครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแอ่งน้ำย่อมๆที่เล่นน้ำได้ด้วย
อ่า ครับ เล่นน้ำได้เพราะว่าข้างบนก็มีน้ำตกอยู่เหมือนกัน
นะครับ ครับ
ครับอย่างช่วงอ่าหน้าแล้งถ้าเกิดว่ามันสามารถกักเก็บน้ำได้ระดับหนึ่งเนี่ยเอ่อชาวบ้านที่นี่ได้มาใช้น้ำได้มาเอ่ออาบน้ำเล่น
ครับ
เอ่อความเพลิดเพลินอะไรได้
ครับคลายร้อนได้
นะป่าเปิดใช่เพราะ
หน้านี้หน้าร้อนพี่เนาะ
หน้าร้อนด้วยผมนี่เหงื่อตกหมดแล้วแค่เดินมาแป๊บเดียว
นะครับ ครับ เหงื่อตกเพราะเราเดินพี่แต่พอเราอยู่ตรงนี้เย็นมากครับนะคุณผู้ชมเย็นมากผมไม่อยากกลับไป
<laughs> ครับเย็นนะเย็น ครับ
ระนองเลยโหยร้อนมากมาก
<laughs> เออ พอออกจากนี้ไปมันจะเป็นอีกมิติหนึ่ง
ครับ
ออกไปนี่แบบโอ้โหมันคนละโลกอ่ะ
ครับ
ผมอยู่ตรงนี้ผมตอนก่อนนี่ว่าเดินตรงนี้มันแลเหนื่อยนะพอไปอยู่สักพักนึงมันมีความเย็นความชุ่มชื้นของธรรมชาติทำให้เราแบบ เฮ้ยมันมีกำลัง
ครับ
จากที่เราเหนื่อยจากงานนะเรามาเจอเรื่องของธรรมชาติปุ๊บเนี่ยเราสดชื่นแล้วเราจะมีแรงสู้กับงานต่อครับ
ครับ ใช่ ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมว่ามี จุดไหนที่ทำได้บ้างครับผม ครับจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมครับ ก็เป็นจุดที่สามแล้วที่เราเดินดูลงมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมมาอาจารย์พลินำมานะครับ อาจารย์ครับก็ อยากจะให้ชี้แจงเหตุผลหลักการในการออกมาทำงานครั้งนี้หน่อยของวิทยาลัยชุมชนว่าเรามีหลักการและเหตุผลยังไงที่จะนำพานักศึกษาออกมาสร้างฝายแมวครั้งนี้ครับ
ครับ ครับผมก็ในเบื้องต้นนะครับก็ ตอนนี้วิทยาลัยชุมชนเรากำหนดอัตลักษณ์
ครับ
ของนักศึกษาขึ้นมาจิตอาสาพัฒนาชุมชน
คือ จิตอาสาพัฒนาชุมชน
อ่าครับ พอเรามามองเห็นเราต้องมาถอดว่าจิตอาสาพัฒนาชุมชนเนี่ยเราจะทำกิจกรรม รายละเอียดยังไงบ้างเพื่อเป็นการต่อยอดคือสร้างความตระหนักด้านจิตอาสาให้เกิดกับนักศึกษา
ครับ
เพื่อนำมาต่อยอดสู่ชุมชนโดยรอบข้างนอกนะครับก็
ครับ
พอมาคิดคิดในเรื่องแนวทางตรงนี้ก็กำหนดแนวทางในเรื่องการจัดกิจกรรมก็ จัดกิจกรรมซึ่งซึ่งในในปีนี้กิจกรรมจิตอาสาทั้งหมดเรามีอยู่ประมาณ สามสี่ โครงการนะครับ
ครับ
ก็เราได้ดำเนินการไปแล้วในเบื้องต้นที่กะบุรีในครั้งนี้แล้วนะครับ
ครับครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วที่สองแพรก
ครับผม
นะครับ
ก็ครั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ต่อยอดมาจากตอนนั้นนะครับ
ครับ
เป็นกิจกรรมนักศึกษารวมใจอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับก็ในกำหนดแนวทางในเบื้องต้นนะครับ ทิศทางก็ลงที่กระเปอ
ครับ
เพื่อ การสร้างฝายเพราะว่าช่วงนี้มันมันเป็นฤดูกาลช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับก็
ช่วงหน้าแล้ง ครับ
เพราะว่าแล้วอาจคือมองเห็นว่านักศึกษาของเราอาจจะได้ในแง่การจิตอาสาการทำงานด้านจิตอาสาในการลงมาเรียนรู้ชุมชน ว่าชุมชนที่เขาทำงานด้านจิตอาสาอยู่แล้ว
ครับ
ทำงานกันยังไงมา มาดูปัญหาสภาพของ สถานที่จัดการศึกษากับเบอร์ว่าเขาอยู่กันยังไงทำงานกันยังไงทำไมถึงเกิดคำว่าจิตอาสาตรงเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับก็ก็เล็งเห็นปัญหาและความสำคัญตรงนั้นก็เลยวันนี้เรามาดูพื้นที่กันเพื่อจะนำไปกำหนดแนวทาง
ในการลงมาทำ
ในการลงมาทำจริงในวันที่แปดเมษายน
ในวันที่ แปดเมษายนนะครับ
นะครับ
ครับอย่างนี้ก็เดี๋ยววันที่ แปด เมษายนครับคุณผู้ชมครับเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่นี่นะครับแล้วก็จะมีนักศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนระนองของเราส่วนหนึ่งและก็จากศูนย์อำเภอกะเปอร์อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะลงมาช่วยกันสร้างฝายแมว
ครับผม ส่วนหนึ่ง ครับผม ครับผม
นะครับในการชะลอน้ำกักเก็บน้ำนะครับเพื่อไว้ใช้ทั้งด้านการเกษตรอุปโภคบริโภคมากมายเพราะน้ำที่นี่สะอาดมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันที่แปดนะฮะเราจะพานักศึกษาทั้งหมดมาที่นี่กันเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับผมวันนี้ผมอัครชัยเอกพันพงศ์ผู้สื่อข่าวระนองแชนแนลลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็เพื่อให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรงและก็เรียนรู้จากการไปปฏิบัติงานจริงในชุมชนปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในชุมชนกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมและก็เพื่อเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาและก็ชุมชนในการพัฒนาด้านการมีจิตอาสาจิตสาธารณะนะครับซึ่งการก่อสร้างฝายชะลอน้ำในครั้งนี้ทางวิทยาลัยชุมชนระนองจะนำนักศึกษาที่สมัครใจมาร่วมกิจกรรมประมาณแปดสิบคนโดยจะเดินทางมาทำฝ้ายกันในวันที่แปดเมษายน และก็ทางระนอง แชนเนลครับเราจะนำเสนอกิจกรรมฝ้ายชะลอน้ำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งนึงต่อไปนะครับโดยนายโชชิงชัยหรือว่านายอัครชัยเอกพันธ์พงศ์นะครับโชชิงชัยแต่ไม่เคยชิงดำครับ
อืมค่ะ ไม่เคยชิงดำ
ไม่เคยชิงดำเพราะว่าดำลอดจก
อืมถูกต้อง
นะครับแล้วก็แต่ว่าดำแต่ว่า
ไม่มีใครกล้าชิงดำเท่าคุณช่อแล้ว
จิตจิตใจงาม
จิตใจงามจิตใจแดงแป๊ด
นะครับจิตใจงามเพื่อว่า จะช่วยในเรื่องของการอาซาพัฒนาท้องถิ่นนะครับโชชิงชัยโชชช
ค่ะ อืม
วชชนะครับที่จริงก็มีวชชช
อืม
ย่อมาจากวิทยาลัยของชชิงชัยเออ
อนาคตไม่แน่ไม่แน่เราตั้งชื่อว่าให้น้องเอาเลยนะ
นะครับอนาคตไม่แน่ อ่า นะครับก็ไปถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ที่น้องๆนักศึกษาเขามีส่วนร่วมกัน
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการสร้างไฟชะลอน้ำเพราะว่าปัญหาเรื่องของปัญหาเรื่องของภัยแล้งตัวนี้เป็นปัญหาหนักสำหรับจังหวัดระนองบ้านเราใครจะคิดว่าระนอง
อืม อืมใช่ค่ะแล้วก็อีกหลายพื้นที่นะ
ใช้แล้วก็ใครจะคิดว่าระนองเมืองฝนแปดเดซี่นะครับเราจะไม่มีปัญหา ภัยแล้ง
อืม
นั่นแหละครับคือปัญหาเพราะว่าการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองทำลายต้นน้ำลำธารแม้ว่าอาจจะไปตั้งฝ้ายชะลอน้ำแต่ก็ต้องสำรวจพื้นที่ดูให้ดีว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือไม่จับ
ค่ะ อืมค่ะเวลาไปลงทำกิจกรรมเราก็จะนำข้าวมาเล่าให้ฟังละนะคะ
ครับ ครับ
มาดูเรื่องกีฬากันบ้าง กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ครับแน่นอนว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษสร้างให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงเทศบาลเมืองระนองกับจัดการแข่งขันบาสเกตบอลเทศบาลเมืองระนองครับครั้งที่สิบสี่โดยมีทีมบาสเกตบอลจากต่างจังหวัดรวมถึงจังหวัดระนองเข้าร่วมการแข่งขันรวมถึงสามสิบเจ็ดทีมด้วยกัน
ค่ะ อืมค่ะ
วันนี้เดินในงานก็เจอทีมชาวว่างมาจากนครศรีธรรมราชมั่งภูเก็ตมั่งพังงาชุมพรตรัง
อืม อืม
นั่นกับหลายทีมเลยก็มาร่วมการแข่งขันเทศบาลเมืองระนองครับครั้งที่สี่ครับ
อ๋อนี่คุณสลายุทธ
ก็ครั้งที่สิบสี่ครับ
นี่แอบไปเที่ยวงานมาแล้วตั้งแต่เจอน้องๆเขาแล้ว
เจอน้องๆนักกีฬาบาสเกตบอลของชาวว่างเดินอยู่ในงาน
อ๋อ ไม่ชวนเลย ค่ะ ค่ะมาดูกันนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะช่วงบ่ายสองครึ่งหรือว่า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงยิมเนเซียมเทศบาลเมืองระนองค่ะก็มีพิธีเปิดการแข่งขันบาสเกตบอลเทศบาลเมืองระนองครับครั้งที่
ครับ
สิบสี่ นะคะโดยมีนายสมชายคามสมุทรนายกเทศมนตรีเมืองระนองก็เป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและก็หัวหน้าส่วนราชการ
ครับ
และคณะนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะนายสมชายคามสมุทรนายกเทศมนตรีเมืองระนองก็ได้กล่าวว่าเทศบาลเมืองระนองได้ร่วมกับชมรมกีฬาบาสเกตบอลจังหวัดระนองและสมาคมกีฬาจังหวัดระนองก็ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลเทศบาลเมืองระนองครับขึ้นโดยเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็จัดขึ้นต่อเนื่องในปีนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วค่ะวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายของเด็กเยาวชนและประชาชนที่สนใจในกีฬาบาสเกตบอลได้มีโอกาสแข่งขันซึ่งก็จะนำมาถึงความสามัคคีในหมู่นักกีฬารวมทั้งเพื่อเป็นการพัฒนามาตรฐานการเล่นกีฬาบาสเกตบอลให้สูงขึ้นด้วย
ครับ
นายกิตติศักดิ์หัตถิยาเลขานุการชมรมบาสเกตบอลระนองนะคะซึ่งเป็นผู้ประสานงานการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้กล่าวว่าในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยได้แบ่งเป็นหกรุ่นนะคะก็มีรุ่นเยาวชนอายุไม่เกินสิบหกปียิ่งจำนวนหกทีม
ครับ อืม การแข่งขันนกทีม
อ่าแล้วก็เยาวชนอายุไม่เกินสิบหกปีชายแปดทีม
อ่า ไม่เกินสิบหกปีชายแปดทีม ระดับเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปียิ่งห้าทีมเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปีชายแปดทีมนะครับระดับประชาชนทั่วไป
หกทีม
หกทีมระดับอายุเกินสามสิบแปดปีผู้เฒ่าสี่ทีม
นี่อันนี้ทีมสลายคุณสลายหยุดน่าจะเข้าแข่งกันนะ
อ่าผู้อาวุโสบ้านเราเล่นบาสเกตบอลกันเยอะมากนะครับรวมถึงทีมที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้ทั้งหมดสามสิบเจ็ดทีมด้วยกันซึ่งก็ล้วนเป็นทีมที่อ่าเป็นทีมระดับชั้นนำหัวกะทิที่ผ่านการแข่งขันและก็ได้รับรางวัลในระดับต่างๆทางระดับภาคระดับประเทศมาซึ่งรับรองได้ว่ามีมาตรฐานการเล่นบาสเกตบอลชั้นแนวหน้าอย่างแน่นอน
เออใช่ค่ะ ค่ะ อืมนะคะซึ่งก็สามารถที่จะทำเป็นตัวอย่างกับเด็กและก็เยาวชนและประชาชนชาวจังหวัดระนองที่สนใจในกีฬาบาสเกตบอลได้
นะครับ ครับ
นะครับเป็นผู้เป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่ง เทศบาลเมืองระนอง ร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดระนอง ชมรมกีฬาบาสเกตบอลจังหวัดระนอง และสมาคมกีฬา บาสเกตบอลแห่งประเทศไทย ผู้ให้ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันนะครับ ซึ่งจะมีการแข่งขันทั้งหมด หก หกประเภทกีฬาด้วยกันนะครับหกประเภทรุ่นนะสิบหกปีชายหญิงสิบแปดปีชายหญิงและประชาชน ส่วนรุ่นอายุสิบแปดปีจะเป็นการคัดเลือกโซนภาคใต้ตอนบนนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของ เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนไปแข่งขันในระดับประเทศนะครับจัดมาเป็นครั้งที่สิบสี่แล้วครับสิบสี่ปีติดต่อกันนะครับ
ครับเป็นเยาวชนและก็ประชาชนในจังหวัดระนองหรือว่าในเขตเมืองระนอง
เเรารับทั่วไปครับ
ครับ
มาจากกรุงเทพก็มีนะครับมาจากไกลๆเอ่อเช่นเคยมีจากภาคอีสานก็มีจากชลบุรีก็มีครับเคยมี
ครับนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้เป็นวันแรกของการจัดงาน
วันนี้เป็นเราจัดมาแล้วสามวันแต่วันนี้เป็นพิธีเปิดเป็นทางการพิธีเปิดเป็นทางการเพราะว่า
ครับ ครับ
เราจะรอพิธีเปิดไม่ได้ ทีมมันเยอะมาก
ครับ
สามสิบกว่าทีม
ครับ
ทั้งหมด
นะฮะรวมทั้งหมดสามสิบกว่าทีม
ใช่ครับ
ครับผมโอเคครับผมระนอง แชนเนลก็ต้องขอบคุณอาจารย์กิติศักดิ์ครับขอบคุณครับ
มาดูรางวัลกันคุณสรายุทธรางวัลสำหรับการแข่งขันนะคะถ้าเกิดระดับอายุไม่เกินสิบหกปียิ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ชนะเลิศ
ชนะเลิศก็รางวัลประเภทบำรุงทีมเงินรางวัลบำรุงทีม หกพัน บาท
พร้อมถ้วยเกียรติยศ
รวมถ้วยเกียรติยศรองชนะเลิศก็ สามพัน สองพัน หนึ่งพัน ตามลำดับ
อืม
ระดับเยาวชนอายุไม่เกินสิบหกปีชายก็ชนะเลิศก็ หกพัน นอกจากนั้นก็มี สามพัน สองพัน หนึ่งพัน ตามลำดับ
ค่ะ
และก็ถ้าระดับประชาชนทั่วไปกับชนะเลิศ หนึ่งหมื่น บาท
อันนี้ใช้นะประชาชนใช้ตัวไป
อ่า ประชาชนชายทั่วไป หนึ่งหมื่น บาทรองอันดับหนึ่ง ห้าพัน รองอันดับสองสามพัน
สามพัน
ในส่วนของระดับอายุเกินสามสิบแปดปีหรือว่าชวนะครับชนะเลิศเงินบำรุงทีมห้าพัน
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวสวอะไร
สวสูงวัยอ่ะ
อ๋อสูงไว้ค่ะต้องบอกก่อนเดี๋ยวดูว่าเอานักการเมืองสวมาเล่นแล้วตอนพูดได้ชัดเจนแน่
อืมนะครับ อืมไม่จ่ายสวสูงวัย รับระดับอายุสามสิบแปดปีขึ้นไป
ค่ะ
ชนะเลิศเงินบำรุงทีมห้าพันไปซื้อแบรนด์ซื้อไข่ลวกซื้ออะไรกินกันโอวันตินอะไรแบบนี้
เออ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินบำรุงทีม สามพัน อันดับสอง
สองพัน
สองพันบาทนะครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่สี่
เมษายน
เมษายนที่โรงยิมเนเซียมเทศบาลเมืองระนอง
อืมค่ะ
นะครับไปเลยบาสเกตบอลมันก็จะวิ่งเส้นรองเท้าดังปรีดปราดปรีดปราด
อืมไม่ใช่
ดังร้อยเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทีมบาสเกตบอลของเราเขตแปดไม่ธรรมดาเมื่อก่อนเรามี
<laughs> ไม่ธรรมดา
เรามีน้องแหวน
อืม
น้องตูน
หน้าน้องแหวนน้องตูน
น้องตูนฝ่ายธุรการของเรากับเมื่อก่อนเป็นนักบาสทีมชาติ
อืมตอนนี้เป็นตุลาการที่น่ารักสวยสดงดงาม
ตอนนี้ ตอนนี้มาเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโกระนองแชนเนลครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนน้องตูนนี่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติรับใช้ชาติมาเกือบสิบปีไปแข่งขันอินเดียมั่งประเทศอินโดมั่งมาเลมั่งคาเมนมั่งไรไรไรพื้นที่นะครับในนามของทีมชาติไทย
อืมค่ะ อืม ค่ะ
นะครับน้องตูนกับว่างๆเดี๋ยวภาพน้องตูนเต็มๆไปเลยสูงโอ้มันชอบตัวเล็กเลย
ค่ะ
อ่า
ใครที่ชอบกีฬาบาสเกตบอลก็ไปชมกันได้
ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับอนาคตต่อไปเราจะมีโรงยิมเนเซียมเจ็ดโรยที่หนัง
ค่ะ อืม
ก็คงได้ฐานได้รับชมกันอย่างจุใจก็วิ่งกันปรีดปราดปรีดปราดลงเท้าลิ้นปรีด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 อ่านะครับอ่ะมาที่เรื่องของเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือช่างเทคนิคยกขึ้นเงยเลยเวลาห้าวันเราเกินเวลาเลยนะครับเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือกับจัดฝึกอบรมทบทวนอพปรในสังกัดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกอบรมฝึกทบทวนเป็นสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับที่จะต้องการฝึกให้กำลังพลทุกนายจะเป็นอาสาหรืออะไรก็ตามแต่ให้ได้เรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลาตื่นตัวตลอดเวลาถูกต้องครับ
ใช่เวลาเกิดเหตุจะได้พร้อม
อ่ะมาถึงเรื่องของการฝึกอพปร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับที่กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดระนองที่หนึ่งนายสุรัตน์อัครวิโรจน์กุลกับนายอำเภอเมืองระนองได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมทบทวนของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอปพรของศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยหรือฝ่ายพลเรือนของเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนองซึ่งกำหนดจัดฝึกอบรมทบทวนกันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึงวันที่หนึ่ง เมษายน การจัดฝึกอบรมทบทวนดังกล่าวกับเพื่อให้สมาชิกอพปรทุกนายได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาธารณภัยในรูปแบบต่างๆและก็สามารถช่วยเหลือในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้องประชาชนและก็ทางราชการได้อย่างถูกต้องเหมาะสมมีความเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตลอดจนการเตรียมความพร้อมในการทำงานและก็การทำงานของศูนย์อปพรและสมาชิกอปพรเพื่อให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งกว้างขวางในการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็ประสบการณ์ในการทำงานมีจิตสำนึกในหน้าที่พร้อมที่จะเสียสละพิทักษ์รักษาชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนและส่วนรวม นอกจากนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ในด้านเทคโนโลยีที่ทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบันและก็มีความพร้อมในการเผชิญเหตุตลอดเวลา
กับ เนื่องจากเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือ ได้จัดฝึกอบรมอปพรเพื่อทบทวน ให้มีประสิทธิภาพในการที่จะปฏิบัติงานและหน้าที่ ว่ามีหน้าที่จะต้องทำอะไรบ้าง จัด เริ่มจัด อบรมก็วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สาม สามเอ็ด แล้วก็อบรมเสร็จก็วันที่หนึ่งก็จะพาไปกระโดดหอ ที่ค่ายพระรามหกเพชรบุรี นะครับก็เป็นว่าเสร็จโครงการ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ การจัดฝึกอบรมครั้งนี้ก็เพื่อได้ให้มีอปพรได้มีความรู้ และจะได้มาปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้อง
นั่นคือเรื่องของ การฝึกอบรมทบทวนสมาชิกอปพรนะครับของเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือโดยมีท่านนายอำเภอเมืองระนองก็มาเป็นประธานในพิธีนะครับในเรื่องของการฝึกอบรมทบทวนสโรมีอุปกรณ์ไม่ไหม้รถดับเพลิงคันไม่ไหม้นะครับก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้อปพรได้เรียนรู้เพราะว่าบางที่เขาฝึกกันอยู่กับอุปกรณ์เก่าๆแต่พอไปใช้อุปกรณ์ไม่ไหม้ถ้าไม่ได้รับการฝึกทบทวนใช้ไม่ถูกทำไม่เป็น
อืม เนี่ยบางทีทำไม่ถูก ค่ะทำไม่ถูกเวลาเกิดเหตุเดี๋ยวชุกละฮุกแล้วนะคะ
ใช่ก็เหมือนกับทหารกองนุ่นกองเกิน
อืม
ซึ่งแม้ว่ารถประจำการมาแล้วก็จะมีการเรียกระดม
อืมค่ะ
ระดมพลสามารถเรียกระดมพลไปฝึก เพื่อทบทวนและก็เรียนรู้อาวุธไม่ไหม้จะได้ใช้เป็นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทางเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือได้จัดอบรมอปพรนะครับที่จะไปทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนในการรักษาความปลอดภัยดูแลในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะครับเพราะว่าไม่ได้รับการฝึกอบรมบางครั้งบางคราวไปไม่รู้เรื่องรู้ราวช่วยไม่เป็นช่วยไม่ตู้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะคะเพราะการฝึกแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับทางสมาชิกของอปพรนะคะ
ครับ กลับมาแล้วเว้ยมาแล้ว
อะไรมา
จานจม
โอ้ยนึกว่าถั่วต้ม
มาแล้วครับพี่น้องที่อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาขนาดนี้รถบริการจานชมเรามาถึงที่แล้ว
อ๋อมาถึงที่เลยนะคะ
สำหรับใครยังไม่ได้ติดตั้งจานชมที่ก็เชิญครับนะครับตามร้านจำหน่ายติดตั้งแต่รับสัญญาณดาวเทียมทั่วไปและน้องก็มีนิวเทคนิคมีวุฒิอะไรการไฟฟ้าแล้วก็อีกหลายๆร้านนะครับซึ่งวันนี้ไปเดินไปธนาคาร
อืม ค่ะ ทำพื้
คนมองหน้าครับ
คงใจว่าใครใช่ไหม
เพราะว่าคุณคุณนะผมรู้จักคุณที่ไหนวะ
ใช้ไม่ใช้คุณคุณ อืม
อยู่สักพักหนึ่งได้ผมบอกผมมันหนังมงผมไม่รู้จักนี่
อืม
อยู่สักพักเขามาสะกิดผีวัดดีครับ ตามตามเลยผมจำได้เลยไปอยู่ช่วงช่วงอะไรยี่พกจัดชมไอพีเอ็มมาโอ้ดีใจขาดเรา
ดังจังนะวางนี้
ดังจังวันนี้เดินไปไหนนะครับไม่ความต่อไปก็ยิงหัวทุกแล้วแหละถ้ายิงสรายุทธนั่นนะครับยิงไงทุกเบ้งเลย
ค่ะ ค่ะ จากเมื่อก่อนฟังแต่เสียงไม่ยัง
แต่บุคคลฟังแต่เสียงไม่รู้ว่าใคร
ยังเดาไม่ได้ตอนนี้เห็นหน้าแล้ว
โดนไม่ได้ตัวนี้เห็นนายเห็นตามไม่ความยิงไม่พิษตัวแมน
ค่ะ
นะครับก็อย่าลืมครับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานส้ม ไอ พี เอ็ม กันที่ก็สามารถติดตั้งกันได้จานส้ม ไอ พี เอ็ม ครับข่าวสารข้อมูลความรู้ต่างๆความบันเทิงเต็มเปี่ยมโรยว่าชอง
อืมนะคะ
ให้ท่านได้รับชมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็อย่าลืมช่องระนอง แชนเนลครับ
สองร้อยยี่สิบหก
ทสองร้อยยี่สิบหกจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครับกับรายการ
TV ของคนระนอง
อ่ากับรายการเหล่าข้าวชาวบ้าน นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราเวลายังยังนะ
ค่ะ ยังเอาอ๋อการไปช่วงไหน
ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ออกอากาศตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าสองทุ่มถึงสามทุ่มออกอากาศซ้ำบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสาม
ค่ะวันอาทิตย์สรุปข่าว
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ นะครับในเวลาเดียวกันอ่านะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามรับชมมาได้กับรายการเหล่าข้าวชาวบ้านครับ
อืม ตอนนี้ก็คงต้องไปเลยแหละ
อย่าเพิ่งเก็บนะก็ให้ไปเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวดื้อ
ยังไม่แก็บนะเออเราไม่ไปเราดื้อนะคะดื้อตาไส้อะ
นะครับ ดื้อตาเท่แล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเหล่าข้าวชาวบ้านนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วคงจะต้องจากลากันไปก่อนพบกับรายการเหล่าข้าวชาวบ้านในช่วงต่อไปสำหรับวันนี้ผมสรยุทธสุทธิวงศ์
ค่ะและดิฉันวรรณาสุวัฒนาเมธากุลต้องจากลาแล้วสวัสดีค่ะ
จากลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า